วันนี้มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ มีหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ย้ายจากอังกฤษมาอยู่ที่เมืองไทย บอกว่าในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ย คุณแม่กลัวว่าจะมาอยู่เมืองไทยไม่ได้ เพราะว่าไม่เหมือนที่อังกฤษ แม่ก็เลยตามมาอยู่ด้วยในช่วง 6 เดือนแรกค่ะ แต่สุดท้ายอยู่เมืองไทยมาตั้ง 1 ปี โดยคุณพี่คนนี้นะคะ เขาอยู่ที่พัทยาค่ะ บอกว่าปีหนึ่งเนี่ยยอมจ่ายเงิน 30,000 กว่าบาท เพื่อเป็นวีซ่าที่จะอยู่เมืองไทยต่อ อาหารไทยเนี่ยทำให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ไม่อยากจะกลับอังกฤษเลยอะมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าอาหารที่อังกฤษเนี่ยรสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้าง creator มาตอบนะบอกว่ามีแต่ปลาแล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็ไม่พลาดค่ะ มาอยู่เมืองไทยบอกว่าได้ส่งคลิปวิดีโอเนี่ยไปให้แม่ดูที่อังกฤษ แม่บอกว่าโอ้โหทำไมถึงดูสนุกจังเลยอะที่เมืองไทยเนี่ยมีแต่คนดูแล้วมีความสุข ซึ่งก็เป็นบรรยากาศสงกรานต์ที่พัทยานะคะ แน่นอนเลยว่ามีความสุขมากๆ พัทยาเนี่ยเมืองก็น่าอยู่อยู่แล้ว แล้วก็ยังบอกอีกนะบอกว่าไม่เคยเสียดายเงินค่าต่อวีซ่าที่เมืองไทยเลย เพราะว่าทำไมรู้มะทำให้มีความสุขมากๆ หากกลับไปอยู่ที่อังกฤษนะ ชีวิตคงจะไม่ได้มีความสุขแบบนี้อย่างแน่นอน แม่แล้วก็มีข้างบ้านมาคอมเมนต์อีกแล้ว แปะธงด้วยนะคะ บอกว่าขอบคุณมากๆเลย ที่ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมของแคมโบ โอ้โห มีหลายคนมาคอมเมนต์เลยค่ะ อันนี้คือคอมเมนต์ของสแคมโบเดีย แน่นอนแหละว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนที่เคยไปแล้ว เขาจะต้องมีประสบการณ์อย่างแน่นอน แต่ประสบการณ์แบบไหนนั้นไม่ต้องมาสอบถามเลย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่า โอ้โห ดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ เป็นเมืองแห่งสกปรกมากกว่า ยังว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวยังไม่กล้าไปเลย โอ้โห แล้วแปลกมากเลยนะของ creator คนนี้มีคอมเมนต์ของแคมโบเนี่ยมาเพียบเลยค่ะ และคุณพี่คนนี้ยังบอกด้วยนะบอกว่าได้ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ในเมืองไทย รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าได้ไปทำบุญด้วย เขาได้เล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนนี้ตัดสินใจแล้วแหละว่ามาอยู่เมืองไทย เปรียบเสมือนกับว่าตอนนี้เป็นชีวิตหลังเกษียณ รู้สึกว่าชีวิตมีความสุข อยู่เมืองไทยอะไรก็เรียบง่าย แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าคือชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปเลย หลังความรู้สึกที่ได้ต่อวีซ่าอยู่ในเมืองไทยอีก1ปี ใจจริงเนี่ยไม่อยากจะกลับอังกฤษเลย เพราะว่ามีความสุขมาก แค่ได้เจออาหารไทยก็มีความสุขละ คิดดูเถอะ ไปตลาดซื้อกับข้าวมา2ถุง ข้าวห่อหนึ่ง ใช้เงินไปทั้งหมดแค่70 บาทเท่านั้นเอง คือราคาเนี่ยเทียบกับที่อื่นไม่ได้เลย แล้วก็ทุกๆ ครั้งมักจะส่งคลิปวิดีโอไปให้คุณแม่ดู แม่บอกว่าดีใจมากๆเลยที่ลูกมีความสุข แถมยังได้กินอาหารไทยทุกๆวันอีก ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่อังกฤษเลย แล้วเขาก็ได้เล่าให้ฟังนะบอกว่ามีเพื่อนที่อังกฤษบางคนน่ะมาถามบอกว่ายายไปอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่กลัวหรอ เขาบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจะบอกให้เลยว่าที่อังกฤษเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะ ขนาดตัวเองเนี่ยอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะ เวลาไปไหนมาไหนกลางคืนในเมืองไทยสามารถเดินไปเที่ยวไปขับรถที่ไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่อังกฤษเนี่ยจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะ ขนาดอยู่ลิเวอร์พูลก็เหอะแล้วก็ได้คุยกับน้องชาย น้องชายบอกว่ายังไงรู้ไหม อยากจะมาเมืองไทยมากๆเลย เพราะว่าเห็นกิน KFC ได้ข่าวว่า KFC ที่เมืองไทยเนี่ยอร่อยมากๆ KFC ที่อังกฤษเนี่ยรสชาตินั้นไม่ค่อยอร่อยเลย แล้วคุณพี่เขาก็ได้โพสต์คลิปหนึ่งนะคะบอกว่ามีคนมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดมาไทยแล้วสร้างประโยชน์ให้เมืองไทยก็ยินดีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่แล้วสร้างปัญหาก็กลับบ้านไปเถอะ โดยครีเอเตอร์คนนี้ก็ได้ตอบนะคะบอกว่าไม่เคยพูดไม่ดีเกี่ยวกับประเทศไทยเลยครับ สิ่งที่ผมทำคือกินแล้วก็พักผ่อนเหมือนกับเป็นการใช้ชีวิตในวัยเกษียณเลยมีหลายคนเลยนะคะมาตอบคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของบางคนหรอกค่ะ อยู่ในเมืองไทยใช้ชีวิตให้มีความสุข ต่างชาติหลายคนก็อยากจะมาอยู่เมืองไทยเยอะ เพราะว่าชอบอาหารไทย บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยต่างชาติมาทำคลิปแล้วเจอคอมเมนต์แปลกๆ บางทีพวกนั้นน่ะแค่เขียนภาษาไทยแต่ว่าไม่ใช่คนไทยก็มีนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจอะไรมากเลย บางคนก็เข้าไปคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเห็นคุณมาเมืองไทยแล้วมีความสุขดีใจมากๆ แต่ว่าก็เที่ยวให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีปะปนกันไปครีเอเตอร์หนุ่มหล่อคนนี้นะคะบอกว่าที่ชอบเมืองไทยหลักๆเลยเนี่ยคือชอบชีวิตที่สุดแสนจะเรียบง่าย ตื่นมาไม่ต้องวางแผนอะไรมากเลยอะอยากทำอะไรก็ทำไม่เหมือนตอนอยู่ที่อังกฤษนะ คือตื่นมาก็ต้องไปทำงานหาเงินแล้วอะใช้ชีวิตเนี่ยแตกต่างกันมากๆเลย คือครีเอเตอร์คนนี้เวลากินอาหารไทยเนี่ยหน้าตาจะแบบยิ้มแย้มและมีความสุขมากๆเลยนะคะหนึ่งเมนูที่ชื่นชอบมากๆนั่นก็คือปลาเผาค่ะ บอกว่าชอบบอกแม่มากๆเลยแล้วก็ต้องถ่ายคลิปวิดีโอให้แม่ดูด้วยนะ ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยกินปลาเผาบ่อยมาก บางทีก็กิน1ตัว บางทีก็กิน2ตัว กินไปโยกย้ายส่ายสะโพกไปค่ะ แม้มีกินกับขนมจีนแล้วก็ผักด้วยนะคะ มีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าเออทำไมเราเป็นคนไทยเนี่ย เราเห็นเขากินอาหารไทยแต่ละคลิปแล้วมีความสุขจังเลยอะบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหแอบเป็นห่วงอะว่าถ้าเกิดกลับไปอังกฤษนี่จะกินอาหารที่อังกฤษได้ไหมเนี่ยโดยเขาบอกนะคะว่าชอบเมืองไทยมากๆ การใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยเวลาฝนตกไม่อยากจะขับรถไปไกลๆ ก็เดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ มีของกินสารพัดเลย ใช้เงินแค่200 บาทเนี่ยได้ของกินมาเพียบเลยนะ ซึ่งครีเอเตอร์คนนี้นะคะเขาก็ได้มาเล่าเรื่องราวในชีวิตของเขาให้ฟังค่ะ บอกว่าจริงๆเนี่ยตอนอยู่ที่อังกฤษก็ทำงานธรรมดานี่แหละ แต่ว่าตั้งแต่ปี 2020 ตัดสินใจลาออกจากงานที่อังกฤษ หลังจากนั้นก็เริ่มทำงานออนไลน์ จนกระทั่งท้ายที่สุดตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ได้เล่าให้ฟังต่อนะบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยดูหนังแล้วก็หลับตั้งแต่5โมงเย็นจนถึง2ทุ่ม หลังจากนั้นก็ออกไปหาอะไรกิน คือเป็นชีวิตที่มีความสุขมากๆ ถ้าเกิดอยู่อังกฤษแล้วก็หลัง2ทุ่มร้านค้าคงจะปิดหมดแล้ว จะหาอะไรกินก็คงจะหาไม่ได้เลย พอรู้แบบนี้แล้วในใจก็ไม่อยากจะกลับอังกฤษอีกเลย และตอนอยู่ที่อังกฤษก็ต้องทำงานวันละ12ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งทำงาน6วัน ในช่วงที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยได้เงินประมาณ 2,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 86,000 บาท แต่ว่าเหนื่อยมากๆ ต้องเข้างานตั้งแต่ 6 โมงเช้า แล้วก็เลิกงานในช่วง 6 โมงเย็น คือชีวิตตอนอยู่ที่อังกฤษเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนกับเมืองไทยเลย นี่แหละเป็นเหตุผลที่ไม่อยากจะกลับไปที่อังกฤษ แล้วก็เล่าให้ฟังนะบอกว่ามีวันหนึ่งรู้สึกหิวตอน 5 ทุ่มเนี่ยอยากจะกินส้มตำไก่ย่าง พอขี่ออกไปดูโอ้ร้านปิดหมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร สุดท้ายก็ได้อย่างอื่นมากินอยู่ดี ได้ผลไม้กลับมาเพียบเลยล่ะและมีวันหนึ่งรู้สึกหิวประมาณ 4 ทุ่ม ก็เลยส่งคลิปวิดีโอไปหาแม่ บอกว่าจะออกไปหาอะไรกิน แม่ตกใจบอกว่า 4 ทุ่มในเมืองไทยเนี่ยยังมีของกินขายอยู่อีกหรอ มีหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะบอกว่าโอ้คุณแม่คงจะไม่เข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยจะต้องมีของกินตลอด 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ยังบอกอีกนะบอกว่าตอนอยู่ที่อังกฤษเนี่ยต้องทำอาหารกินเองเพราะว่าต้องประหยัดเงิน แต่ว่าพออยู่เมืองไทย โอ้โห ซื้อกินถูกกว่าทำเองอีกนะ มื้อหนึ่งเนี่ยใช้เงินไม่ถึง 200 บาทเลย แล้วเวลาซื้อของเนี่ยก็ไปซื้อตามตลาดนัดได้ มีของขายสบายๆเพียบเลยอะถุงเท้าเนี่ยตามข้างทางคู่ละ10 บาทเอง ซื้อถ่านก็แค่ 30 โอ้โห ชอบมากๆเลย มาเจอเมืองไทยเนี่ยเป็นชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆ รู้สึกชอบจริงๆ และสุดท้ายนะคะครีเอเตอร์หนุ่มหล่อคนนี้เขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ บอกว่าชีวิตที่เรียบง่ายก็คืออยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ ตอนอยู่ที่อังกฤษได้เงินเดือนหลักแสน แต่อยู่แล้วไม่มีความสุขเลย ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยได้เงินหลักแสนเหมือนกัน แต่ว่ามีความสุขมากเลยครับ แล้วก็ตลกมากๆเจอคอมเมนต์แคมโบโผล่มาอีกละ บอกว่าอย่าลืมมาเที่ยวกัมพูชานะจ๊ะ เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมาก ไม่มีภัยพิบัติธรรมชาติอย่างเด็ดขาด มีคนมาตอบแทนด้วยนะ บอกว่าแน่ใจหรือว่าปลอดภัย แล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเราเองก็มีแฟนเป็นคนอังกฤษเหมือนกันค่ะ เวลามาเมืองไทยเขาชอบมาก ไม่อยากจะกลับอังกฤษเลย บอกว่าที่อังกฤษเนี่ยหนาวมาก หนาวจนไม่อยากอยู่เลย มาเมืองไทยเนี่ยอากาศดีที่สุดละ เห็นแบบนี้แล้วดีใจมากๆเลยนะคะ รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น และคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ